น้ำประปา
แม่นครับ น้ำประปาครับ มันแห้งมัน น้ำบ่ไหลวะ น้ำมันอ่อนแล้ว น้ำจะหมดแล้ว
พิดเข้ามาเลย คุณพิดเข้ามา
ไม่ตรวจถอดหมวกก่อนวะ
โก้
โอ้ย ว่าขนาดจะมาถ่ายอยู่หันเนาะ หมวกกุ้งหลายๆ เขาเก็บสองเสียเนาะ
วันนี้
ไม่ได้ เดือด
นับดูเลย เออ นี่ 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 200
มาเก็บ
ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ จับ
ใหญ่ๆ จัมโบ้ สองสามตัว ไปแล้วเพื่อนมา อุดหนุน อุดหนุน
ยิ้มใส่ ยิ้มใส่กล้อง ยิ้มใส่กล้อง บายกล้อง ใหญ่เป็นจัมโบ้ก็ไปลงขายเอง ทำเอง
งมหอยบ่
นี้ในเขื่อนลำปาวเรามีน้ำอยู่ 680 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 34% ซึ่งเป็นปริมาณน้ำที่ มากพอสมควรนะครับ ก็มั่นใจนะครับเรื่องการที่จะบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูแล้ง ขณะนี้เรายังปล่อยน้ำรักษาลำน้ำเปล่าอยู่วันละประมาณ 300,000 ถึง 400,000 ลูกบาศก์เมตร ไว้หล่อเลี้ยงสภาพนิเวศนะครับ แต่สำหรับปีนี้นะครับก็จะเป็นปีพิเศษเนื่องจากว่ามันมีสถานการณ์โควิดขึ้นมานะครับ แล้วก็มีเรื่องผลกระทบกับเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงกุ้งนะครับ โดยโครงการส่งน้ำสายลำปาวนะครับ ก็ได้ปรับแผนนะครับในการที่จะลดเวลาในการที่จะหยุดการส่งน้ำเนี่ยซึ่งจะได้ปรับแผนจากที่เราคิดว่าจะปิดน้ำ ทำการซ่อมนะครับ2 เดือนคือเดือนพฤษภากับเดือนมิถุนาเราก็ ปรับแผนให้เร็วขึ้น จะปิดน้ำเพียงแค่1 เดือนสลับในช่วงที่ส่งให้กับพื้นที่บ่อกุ้งคือเดือนพฤษภาเนี่ยเราจะเร่งทำการซ่อมให้แล้วเสร็จในช่วงที่เป็นคลองส่งน้ำสายใหญ่คลองขวานะครับไปถึงตำบลบัวบานเนี่ยแล้วเราจะเร่งส่งน้ำให้ทันในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนะครับซึ่งขณะนี้แผนการทำงานอยู่ในพื้นที่กำลังเร่งคิดว่าน่าจะแล้วเสร็จไม่มีปัญหานะครับก็จะเปิดน้ำให้ก่อนเฉพาะในพื้นที่ที่ รับน้ำทำบ่อกุ้งนะครับถึงประมาณกม.ที่ 28 ของคลองสายใหญ่คลองขวานะครับหลังจากนั้นก็ ต้นเดือนกรกฎาคมนะครับค่อยเปิดเต็มพื้นที่อีกทีหนึ่ง